สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำรูปภาพสวยๆสำหรับตกแต่งห้องกันค่ะ ก็เป็นไอเดียในการประดิษฐ์รูปภาพสวยๆสำหรับตกแต่งห้อง หรือว่าเราอาจจะใช้รูปภาพนี้นะคะในงานปาร์ตี้ เว้นพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ แล้วก็เตรียมปากกา permanent ให้แขกของเราหรือว่าเพื่อนๆของเราเขียนคำอวยพรตรงนี้ก็ได้นะคะ ไอเดียในการทำนี่เราก็จะตัดรูปภาพหรือว่า กระดาษนะคะจากแมกกาซีนเลือกเศษกระดาษสีสวยๆแล้วก็รูปภาพสวยๆตามที่เราต้องการมาจัดใส่เฟรมให้เรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ตรงกลางเราใช้เป็นรูปแหวน แล้วก็เติมกระดาษกระดาษสีม่วงเป็นพื้นหลังนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนทำเรามาเริ่มเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เราก็จะต้องใช้กรอบรูปแล้วก็ใช้กระดาษสีสวยๆจากแมกกาซีน ใช้กรรไกรกาวยูฮู กระดาษสีสวยๆสำหรับเป็น พื้นหลังนะคะหนึ่งแผ่น ซึ่งเราเลือกใช้เป็นกระดาษสีม่วงแล้วก็ตัดเป็นทรงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ควรจะมีปากกาเขียนข้อความ อันนี้จะเป็นปากกา permanent นะคะสำหรับเขียนข้อความ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้กระดาษแมกกาซีน เลือกสีสวยๆนะคะ วางซ้อนกันหลายๆแผ่น เดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ซึ่งเราจะใช้เทคนิคในการตัดแบบนี้นะคะ วางซ้อนกันหลายๆแผ่น แล้วก็ตัดเป็นแนวยาว ตรงส่วนนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่ากระดาษมันเป็น ไม่เท่ากัน เราก็จะเล็มออก หลังจากนั้นเราก็จะใช้ด้านที่กระดาษเท่ากันนะคะ ค่อยๆตัดแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ตัดกระดาษจนขาดนะคะ ตัดให้เป็นริ้วๆ แต่ไม่ต้องตัดจนขาดค่ะ เดี๋ยวเราจะตัด ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ พอเราตัดเป็นเร็วๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดอีกด้านหนึ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อความรวดเร็วเราก็สามารถจับกระดาษเอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็ตัด ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับกระดาษเข้าหากันแล้วก็ค่อยๆตัด แบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถตัดได้เร็วขึ้น ตอนที่เราตัดนี่ขนาดของกระดาษไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ พอเราได้กระดาษชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ กาวยูฮูทานะคะ แล้วก็แปะลงบน กระดาษสีขาว ซึ่งเป็นกระดาษของกรอบรูป เราจะเริ่มแปะจากมุมกระดาษก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะแปะสลับสีแล้วก็ขนาดไปเรื่อยๆจนเต็มแผ่นนะคะ ตอนเวลาที่เราแปะนี่ถ้าขนาดของกระดาษไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะแปะทับซ้อนกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นงานศิลปะที่เราออกแบบไว้นะคะ ตอนนี้เราก็แปะได้พอประมาณแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็แปะไล่สี ให้สีตัดกันแปะ ซ้อนกัน ทำให้ออกมาเป็นงานศิลปะที่สวยงามแบบนี้นะคะ พอเราแปะเสร็จแล้วนะคะ ตรงพื้นตรงกลางตรงนี้เราก็ทากาวแล้วก็แปะไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็แปะกระดาษชิ้นเล็กๆลงบนกระดาษสี่เหลี่ยมของเราจนทั่วทั้งแผ่นนะคะ ขอบตรง นี้เราก็จะใช้กรรไกรเล็มตัดออกให้เรียบร้อยค่ะ เราจะลองทาบลงในกรอบรูปดูนะคะ เอากระจกวางทาบให้เรียบร้อย จัดให้เท่ากันทุกด้าน ตอนนี้เราก็ได้รูปภาพสวยๆที่เป็นงานศิลปะนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะ ที่เราออกแบบไว้นะคะ เราก็จะใช้รูปแหวน วางตรงกลางแบบนี้ ลองทาบดูอีกครั้งค่ะ กะตำแหน่งให้เรียบร้อย พอได้ตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วางให้เรียบร้อยนะคะ ค่อยๆขยับจนกว่าจะได้ตำแหน่งที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะใช้กระดาษที่เป็นพื้นสีนะคะ ซึ่งเราเลือกใช้เป็นกระดาษสีม่วง ตัดเป็นทรงกลมตามขนาดของแหวน เราอาจจะวางตรงไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลย เราก็จะเลือกวางตรงกลาง แล้วก็คอยกะตำแหน่งให้เรียบร้อย ค่อยๆขยับ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้คือ ปากกา permanent ที่เราสามารถใช้เขียนชื่อเขียนข้อความลงบนรูปภาพของเราได้ พอเสร็จแล้วเราก็สามารถลบออกได้ค่ะ ก็เป็นไอเดียในการตกแต่งห้องด้วยงานประดิษฐ์หรือว่าศิลปะสวยๆนะคะ หรือว่าเราจะใช้รูปภาพที่เรา ตกแต่งขึ้นมาในวันนี้นะคะ อาจใช้ในงานปาร์ตี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเขียนข้อความลงบนกรอบรูปก็ได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้กระดาษสีอะไรก็ได้ แปะสลับสีแล้วก็แปะซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ ก็จะได้เป็นงานศิลปะที่สวยงามค่ะ เราหวังว่าคุณคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ